โรคอัลไซเมอร์เป็นโรคที่พบได้บ่อยที่สุดในภาวะสมองเสื่อมของผู้สูงอายุ ส่งผลให้ผู้ป่วยเกิดอาการหลงลืม จนถึงขั้นบั่นทอนการใช้ชีวิต เพื่อสร้างความตื่นตัวต่อโรคนี้ จึงมีการกำหนดให้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนของทุกปี เป็นวันอัลไซเมอร์โลก โดยในปีนี้ ชมรมสมองใสใจสบาย ร่วมกับศูนย์ดูแลภาวะสมองเสื่อม โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ จัดกิจกรรม Me-Mory เพราะความจำฉันนั้นสำคัญ ร่วมป้องกันอัลไซเมอร์ ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ เพื่อสร้างความตื่นตัวต่อโรคนี้ โดยมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย ตั้งแต่ช่วงเช้า มีการตรวจคัดกรองความเสี่ยงด้านต่างๆ ที่ส่งผลต่อสมอง ทั้งการนอน การได้ยิน และเวทีเสวนา รู้ทันความเสี่ยง และการรักษาใหม่สำหรับโรคสมองเสื่อม
ทางทางด้านการรักษาเนี่ยในช่วง สามสี่ ปีหลังเนี่ยมีมีข่าวใหญ่เลยนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเราเรียกว่าวัคซีนอัลไซเมอร์ แต่จริงๆก็ไม่ใช่วัคซีนหรอกนะ มันเป็นการ ใช้ ภูมิคุ้มกันนะครับ เอาไปดึง สาร ที่ผิดปกติในสมองที่ชื่อที่ชื่ออะไมลอยด์นะครับ ถ้าไปค้นดูจะเรียกว่า anti amyloid therapy นะครับ ก็เป็นยาฉีด ก็มีการศึกษาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ได้รับการรับรองจากจาก เอฟ ดี เอ แล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังมีข้อจำกัดในการใช้ค่อนข้างมากนะครับ
หาสาเหตุ คิดค้นแนวทางวิธีการรักษาให้สามารถหยุดหรือว่ารักษาตรงนี้หายได้ แต่ปัจจุบัน ก็ยังเห็นว่าความหวังต่างๆดูเหมือนจะมีนะครับ มีการวิจัยใหม่ๆออกมาเยอะแยะ แต่ว่า ยังมั่นใจไม่ได้หรอกว่าจริงๆแล้วโรคนี้รักษาได้หายหรือไม่ เดี๋ยวมาดูข้อมูลต่อนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น สำหรับสถานการณ์ของ ภาวะสมองเสื่อมในประเทศไทยนะครับ ในขณะนี้เนี่ยประเทศไทยมีประชากรผู้สูงอายุ ที่อายุเกินกว่า หกสิบ ปีขึ้นไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยแบบสมบูรณ์แล้วนะครับ โดย ตรงนี้ก็คิดว่าจะมีคนสูงอายุประมาณสัก สิบสอง ล้านคนนะครับในประเทศนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะพบความชุกได้ประมาณสัก แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นคิดว่า จะมีผู้สูงอายุที่มีสมองเสื่อมเนี่ยประมาณสัก เก้าแสน กว่าคนแล้วในปัจจุบันนะครับ โดยสาเหตุส่วนใหญ่ของการเกิดภาวะสมองเสื่อมนั้นเนี่ยก็จะเกิดจากโรคอัลไซเมอร์สักประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รองลงมาก็เป็นเรื่องของโรคหลอดเลือดสมองนะครับ
ไม่มีข้อเสียในการที่เราจะไปฝึกกระตุ้นการการการรับได้รับกลิ่นนะนะครับ เราแนะนำสี่กลิ่นที่เป็นสี่กลิ่นมาตรฐานที่มีงานวิจัยรับรองทั่วโลกก็ก็จะมีกลิ่นกุหลาบ
ค่ะ อ๋อ อ่ะอันที่หนึ่งนะคะเป็นกลิ่นกุหลาบ
กุหลาบแล้วก็มีเลมอน
เลมอนอุ้ยหาไม่ยากเลยนะ
ครับเขาบอกว่าต้องเป็นเลมอนต่างประเทศ
อุ้ย
มะนาวไทยไม่ได้
เลมอนต่างประเทศด้วยแต่แต่ก็หาซื้อไม่ยากนะคะอาจารย์เนาะยังหาไม่ได้หาไม่ได้ยาก
แต่แต่จริงๆโดยส่วนตัวคิดว่าได้นะแต่ว่า หาซื้อไม่ยากแต่ว่าครับผมแล้วก็มียูคาลิปตัสกลิ่นที่สี่คือกานพลูกานพลูจะหายากมากหน่อยครับแต่ว่าตัวนี้มันเป็นสี่กลิ่นมาตรฐานที่มาจากเยอรมันหมายถึงว่าคนคิดคนที่เขาฝึกคนแรกก็คือมาจากเยอรมันคือ
ดีค่ะ อ๋อ
professor อยู่ที่เยอรมันแล้วเขาก็เลยตั้งสี่กลิ่นแต่ปัจจุบันมีการ adapt ไปเป็นใช้กลิ่นอื่นแต่จะเห็นว่าสี่กลิ่นน่ะมันไม่เหมือนกันนะครับหมายถึงสี่กลิ่นมันจะอยู่ในแง่มุมของกลิ่นที่มันไม่เหมือนกัน
ค่ะ มีผลต่อการช่วยบริหารไม่เหมือนกัน
มี กระตุ้นกระตุ้นในคนละจุดกัน
กุหลาบ
ถ้าเกิดว่าคนไข้อัลไซเมอร์ที่มีการสูญเสียการได้กลิ่นด้วยอย่างเงี้ยครับจริงๆฝึกกระตุ้นเขาก็บอกว่ามันก็จะเชื่อมโยงอย่างที่พูดไปตั้งแต่ตอนต้นว่ามันเชื่อมโยงระหว่าง
ค่ะ
smell การได้รับกลิ่นความจำแล้วก็อารมณ์
เอ่อทำไมหูตึงถึงเสี่ยงต่อเรื่องของสมองเสื่อมได้นะคะ
ค่ะ
อธิบายง่ายๆก็คือหนึ่งมีหลายปัจจัยด้วยกัน แต่ว่าหนึ่งทฤษฎีแรกก็คืออย่างเช่นเรื่องของอายุกับเรื่องของความเสื่อมต่างๆ มันมาด้วยกันอย่างที่เราจะเห็นว่า อายุมากขึ้นสมองเสื่อมเสี่ยงมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
เรื่องหูก็เช่นกันนะคะ เป็นเรื่องของเอ่อเรื่องหลอดเลือดเรื่องต่างๆที่มีความเสื่อมตามวัยนะคะ นอกจากนี้อีกอันนึงคือถ้าเกิดว่าเรามีภาวะหูตึงอะค่ะ อธิบายง่ายๆคือ สมองเราจะต้องดึงดึงการทำงานไปไว้ที่หูไปเพื่อใช้ในการฟังเยอะทำให้ ฟังก์ชันการทำงานของเราที่จะ ไปทำงานในส่วนของสมองในส่วนของ working memory ในการประมวลผลต่างๆเนี่ยน้อยลงก็นำไปสู่ความเสี่ยงของสมองเสื่อมมากยิ่งขึ้นค่ะสังเกตง่ายๆว่าหนึ่งเวลาเราพูดคุยกับคนอื่นนะคะเราได้ยินลดลงหรือเปล่าหรือว่าได้ยินไม่ชัดหรือว่าอาจจะได้ยินเสียงแต่ว่าการฟังคำการจำแนกคำเนี่ยไม่ชัดเจนเท่าเดิมสองเอ่อคนรอบข้างเราอาจจะบอกว่า
เป็น ค่ะ อืม
คุณพ่อคุณแม่เอ่อ ทำไมต้องพูดเสียงดังขึ้นเวลาคนที่หูตึงอะค่ะส่วนใหญ่จะ
ค่ะ
พูดเสียงดังขึ้นเปิดทีวีดังขึ้นอย่างนี้ค่ะหรือว่านอกจากนั้นนอกจากการได้ยินลดลงและอาจจะมีเรื่องของเสียงดังในหูคล้ายพวกเสียงจิ้งหรีดอะไรในหูได้
อ่า อือหือ อ๋อ
การที่เราเนี่ยมีปัญหาหูตึงเนี่ยนะคะ มันเพิ่มความเสี่ยงและสำคัญคือมันเป็นความเสี่ยงสูงสุดที่ป้องกันได้ของภาวะสมองเสื่อมเลยทีเดียวโอ้พอเจออย่างนี้เข้าไปหลายคนก็ตกใจโอ้ความเสี่ยงสูงสุดเลยเหรอเพิ่มความเสี่ยงถึงสองเท่าเลยค่ะนั่นแสดงว่าถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาหูตึงเทียบกับเพื่อนของเรานะคะที่เขาหูดีเนี่ย เราเสี่ยงกว่าเพื่อนสองเท่าละที่จะเป็นสมองเสื่อม แต่ ความที่มันสำคัญกว่านั้นก็คือมันเป็นความเสี่ยงสูงสุดที่ป้องกันได้ค่ะป้องกันได้หมายความว่าไงถ้าเกิดสมมติว่าเราเนี่ยรู้ตัวก่อนว่าอุ๊ยเราเริ่มมีปัญหาหูตึงแล้วนะเรารีบทำการรักษาแก้ไขนะคะก็สามารถที่จะป้องกันไอ้ความเสี่ยงสมองเสื่อมสองเท่าเนี่ยจะหายไปเลยแล้วก็จะมีความเสี่ยงเท่าๆกับเพื่อนเราก็คือกลับมาเป็นปกติแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยทางองค์การอนามัยโลกเขาก็เลยเริ่มแนะนำแล้วว่าโอ้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยทุกๆท่านเลยที่อายุเกินห้าสิบปีขึ้นไป คนที่จะมาทำการตรวจคัดกรองว่าเราเนี่ยมีปัญหาหูตึงหรือเปล่า จะได้รีบทำการรักษาแก้ไขกันก่อนที่เราจะกลายไปเป็นสมองเสื่อมตอนที่อายุ หกสิบ เจ็ดสิบ เนี่ยนะคะเขาก็เลยแนะนำว่าโอ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยถึงแม้ไม่มีอาการอะไรเลยถ้าอายุเกิน ห้าสิบ เนี่ยก็ตรวจคัดกรองการได้ยินกันดีกว่านะคะอืมนี่หลายคนอาจจะสงสัยกันว่าเอ๊ะแล้วไอ้ปัญหาหูตึงเนี่ยมันทำให้เกิดสมองเสื่อมได้ยังไงบ้างนะคะหลักๆเลยก็คือโดยทางตรงเลยเมื่อเราเนี่ยได้ยินลดลงนะคะหูเนี่ย มีสัญญาณเสียงต่างๆเข้ามาลดลงสมองมันก็ขาดการกระตุ้นทำให้การแปลผลภาษาต่างๆเนี่ยทำได้ไม่ฉับไวเหมือนเดิมสมองเขาก็ค่อยๆเสื่อมค่อยๆช้าลงแปลผลทำงานต่างๆได้ช้าลงอันนี้คือเป็นผลทางตรงเลยหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องที่เขาบอกว่าอะไรนะดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจเนอะหูเนี่ยมันเป็นประตูสู่สมองอย่างแท้จริงเลยค่ะก็คือรับเสียงรับสัญญาณต่างๆเข้ามากระตุ้นสมองเลยเพราะงั้นเนี่ยพอการได้ยินลดลงปุ๊บส่งผลโดยตรงเลยคือสมองขาดการกระตุ้นแล้วเขาก็จะทำงานประสิทธิภาพช้าลงช้าลงการแปลผลต่างๆทำได้ช้าลงนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยปัญหาหูตึงยังทำให้เกิดสมองเสื่อมโดยผ่านทางทางอ้อมด้วยคือหลายๆคนพอเริ่มมีปัญหาหูตึงละ จะนำมาสู่ภาวะแยกตัวออกจากสังคมคือไม่อยากออกไปไหนบางทีเวลาเพื่อนๆชวนไปกินข้าวไปทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็ไม่อยากไปเพราะว่าไปทานข้าวกับเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆคุยกันอะไรก็ไม่รู้เขาก็หัวเราะกันเอ๊ะเขานินทาเราหรือเปล่าเพราะเราก็ไม่ได้ยินหลายครั้งเขาก็ไม่อยากไปกับเขาละไปก็ไม่สนุกคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะคะนำมาสู่ภาวะแยกตัวออกจากสังคมนำมาสู่ภาวะซึมเศร้าทีนี้ภาวะแยกตัวจากสังคมและภาวะซึมเศร้าเนี่ยสองอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงของสมองเสื่อมเหมือนกันค่ะเพราะงั้นพอรวมแล้วทั้งทางตรงและทางอ้อมเลยรวมๆกันออกมาเนี่ยภาวะหูตึงเนี่ยก็เลยเป็นความเสี่ยงสูงสุดเลยที่ป้องกันได้ของภาวะสมองเสื่อมเพิ่มความเสี่ยงขึ้นถึงสองเท่าเลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่าการนอนหลับเนี่ยมันเป็นช่วยทั้งในเรื่องของร่างกายแล้วก็จิตใจเลย
ค่ะ
ก็คือในเรื่องของร่างกายเนี่ยการนอนหลับในช่วงที่หลับลึกจะเป็นช่วงที่ น้ำเหลืองในร่างกายเนี่ยเขาทำงานได้ดีที่สุดในช่วงวันเลยค่ะน้ำระบบน้ำเหลืองเนี่ยเขามีหน้าที่อะไรเขามีหน้าที่เหมือนรถเก็บขยะนะคะเขาก็จะไปเก็บขยะตามเซลล์ต่างๆรวมถึงสมองด้วยทำให้ร่างกายเราเนี่ยเซลล์เซลล์ต่างๆเนี่ยก็จะสะอาดขึ้นแล้วก็จะแข็งแรงมากขึ้นอะไรที่เป็นขยะเป็นของตกค้างนะคะพวกอนุมูลอิสระต่างๆเนี่ยก็จะถูกเก็บทิ้งไปในช่วงที่เราเข้าสู่การหลับลึกนะคะ
อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ทีนี้นอกจากการหลับลึกเนี่ยสมองเรายังมีการหลับอีกระยะหนึ่งที่เราเรียกว่า
ค่ะ
อาร์ อี เอ็ม sleep หรือว่าการหลับฝันนะคะ
หลับฝันค่ะ
ค่ะทีนี้ช่วงการหลับฝันเนี่ยเป็นอีกช่วงหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆเพราะว่าการหลับฝันเนี่ยเขามีหน้าที่หลักๆอยู่สองอย่างนะคะ
ค่ะ
ก็คือการเก็บความจำระยะสั้นเป็นความจำระยะยาวนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการจัดการอารมณ์และความเครียด
อือฮึ
นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราหลับได้ดีนะคะหลับลึกได้ดีแล้วก็หลับฝันได้ดีนะคะมีทั้งปริมาณและก็คุณภาพที่ดีนะคะก็จะช่วยให้สุขภาพร่างกายเราดีด้วยแล้วก็สุขภาพใจเราดีด้วยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าในความรู้ในเรื่องของเวชศาสตร์การนอนหลับค่ะ
ค่ะ
เขาพบว่า growth hormone เนี่ยไม่ได้สัมพันธ์กับเวลา
อ๋อเวลาการเข้านอนใช่ไหมคะอ๋อค่ะค่ะ
ไม่ได้สัมพันธ์ แต่สัมพันธ์กับการหลับลึก
หลับลึกอ่า
อ่า ใช่ค่ะ
นะคะ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะนอนกี่โมง แต่ถ้าเราได้หลับลึกนะคะ เราก็จะได้ growth hormone
อื
นะคะ
มค่ะ
ทีนี้การนอนของแต่ละคนเวลาสัมพันธ์ไหม เขาพบว่า มนุษย์เราทุกคนนะคะ ไม่ได้จำเป็นต้องนอนในเวลาเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ในมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะคะ ให้มนุษย์เราเนี่ยไปใช้ชีวิตแบบยุคก่อนปฏิวัติอุตสาหกรรมค่ะ ก็คือเอ่อหิวก็รับประทาน
ค่ะ ค่ะ
ง่วงก็นอนไม่ได้มีภารกิจอะไรมาบังคับว่าเราจะต้องตื่นมาทำอะไรตอนไหนนะคะ
ง่วงก็นอน อืม
เขาพบว่าตลอดงานวิจัยเนี่ย คนหนึ่งร้อยคนที่เข้างานวิจัยเนี่ยค่ะ มีช่วงเวลาที่นอนหลับพร้อมกันอยู่แค่ประมาณ สิบห้า นาทีเท่านั้นเอง
อ๋อค่ะ
แปลว่าในในร่างกายของมนุษย์แต่ละคนเนี่ยมีช่วงเวลาการนอนเป็นของตัวเองนะคะ
อือฮึ อืมค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ต้องเอ่อนอนเวลาเดียวกันทุกคนก็ได้ค่ะพยายามหาช่วงเวลาที่เป็นการนอนของตัวเองให้เจอนะคะ
นอนเวลาเดียวกัน ค่ะ
บางคนเป็นคนนอนเร็วตื่นเช้า
อือฮึ
เป็น morning person นะคะ บางคนเป็นคนนอนดึก
นอนเช้าตื่นเที่ยง
<laughs> นอนเช้าตื่นเที่ยง
<laughs> ใช่ไหมคะ
นอนดึกตื่นสาย บางคนเป็นนกฮูกนะคะ
ค่ะ อืม
เสวนาหัวข้อ ดูแลผู้ป่วยอัลไซเมอร์อย่างเข้าใจและเป็นสุข เรียนรู้จากผู้ดูแล
จุดเริ่มต้นคะที่ทำให้คุณตี๋เริ่มสังเกตว่าคุณแม่เริ่มไม่เหมือนเดิมแล้ว
คือเมื่อก่อนที่บ้านทำธุรกิจค้าขายครับ แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่
ค่ะ
เหมือนมันมีปัญหารุมเร้า คุณแม่เยอะๆ แต่เราก็ไม่รู้ว่าคุณแม่เขา ท่านคิดอะไร พอเรากลับจากมหาลัยกลับมาก็เห็นคุณแม่ เก็บตัวอยู่ในห้อง แล้วก็ปิดไฟมืดๆ นั่งร้องไห้คนเดียว เราก็รู้สึกว่าแบบตอนนั้นก็ยังไม่รู้ยังไม่รู้จักว่าโรคซึมเศร้า โรคอัลไซเมอร์เนี่ยมันคืออะไรก็ได้แต่ปลอบว่าเออม้าไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร ครับ ก็เห็นอย่างเงี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆจนวันหนึ่งก็เลย อ่าแนะนำคุณแม่ว่าเออให้ไปอยู่กับคุณอาคุณอาคือ เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ ก็ไปอยู่สักเดือนหนึ่ง แต่วันเดินทางกลับเนี่ย คุณแม่ก็โทรหาถามว่าผมมาอยู่ไหน ผมก็บอกว่าผมกำลังนั่งรถกลับบ้านที่เยาเยาเยาวราช อยู่ๆคุณแม่ก็บอกว่า อ่าเดี๋ยวม้าไปหานะม้าใกล้ถึงแล้ว แต่จริงๆแล้วแม่ยังอยู่บนรถทัวร์ แล้วก็มี พี่ๆบนรถทัวร์ก็บอกว่าเออแบบน้องช่วยบอกคุณแม่หน่อยว่าเออยังไม่ถึงคุณแม่ยังอยู่บนรถผมก็เลยบอกให้พี่ที่นั่งอยู่ข้างเนี่ยช่วยประกบกับคุณแม่เราก็เลยหาเวลาพาคุณแม่ไปตรวจที่โรงพยาบาล
ค่ะ
พอคุณหมอทำการ เอ็ม อาร์ ไอ สมองครับก็พบว่าคุณแม่เหมือนป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์แบบชนิดที่เกิดเร็วกว่าคนปกติทั่วไปผู้ป่วยโรคอัลไซเมอร์สิ่งสำคัญเลยก็คือการให้ความรักนะครับคือต้องเข้าใจในสิ่งที่คุณแม่เป็นคืออย่าไปอย่าไปอย่าไปหงุดหงิดอย่าไปเหมือนแบบโมโหหรืออย่าไปอะไรคือการดูแลที่ดีที่สุดก็คือความรักความความเอาใจใส่คือถ้าถ้าเราไม่มีใจที่ที่อยากจะรักอยากจะดูแลเนี่ยการดูแลมันก็อาจจะไม่ไม่ดีพอแต่ต้องเข้าใจว่าผู้ป่วยอัลไซเมอร์คือเขาไม่ได้แกล้งไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้เพราะนั้นความความรักความเอาใจใส่มันจะเป็นยาที่ที่ดีที่สุดครับ
ค่ะ
ว่าการเป็นผู้ดูแลเนี่ยเป็นสิ่งที่ที่ยากมากๆ แล้วก็มีบางครั้งเนี่ยที่เรารู้สึกแบบ เอ๊ะ เราทำถูกหรือเปล่า เอ๊ะ เราควรจะทำยังไง อันนี้คืออะไร อ่า เพราะว่าไม่มีไม่มีใครเกิดมาแบบเตรียมพร้อมที่จะเป็นผู้ดูแล ถ้าใครมีทีม support ที่บ้านก็เป็นสิ่งที่ดีมาก แต่ถ้าว่าวันไหนรู้สึกว่า เฮ้ย เราไม่รู้จริงๆ เราอยากได้ความช่วยเหลือ เราแบบรู้สึก burnout หรือว่าเหนื่อยมาก หรือไม่รู้จะทำยังไง ก็ทางที่ที่ศูนย์เนี่ยมีกลุ่มที่เราทำกันเดือนละครั้งชื่ออ่า D Support อะค่ะ เป็นกลุ่มสนับสนุนผู้ดูแลที่จะมาพูดคุยกัน
ค่ะ
แลกเปลี่ยนความเห็นกัน
ซึ่งในศูนย์ดูแลภาวะสมองเสื่อมของเราก็จะมีลักษณะของการทำกิจกรรมกลุ่มในเชิงนั้น ก็จะเป็นกลุ่มแรกที่เรา support
ค่ะ
จิตใจในการดูแลผู้ผู้รับบริการใช่ไหมคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งอย่างที่อาจารย์เอมมี่ได้กล่าวไปสักครู่ ก็จะเป็นการ support ทางจิตใจและก็จะเป็นการ support ในส่วนของญาติที่อาจจะยังขาดความรู้ความเข้าใจ หรืออาจจะมีความทุกข์ใจจากการดูแลในส่วนนี้เราก็จะมีการมาพูดคุยกัน
ที่ เอ่อ ญาติที่จะต้องเจอเนาะก็จะเป็นอาการที่มีพฤติกรรมที่ผิดปกติอ่าอ่าพฤติกรรมทางด้านอารมณ์นะคะที่เอ่อเปลี่ยนไปที่ทำให้ผู้ดูแลเนี่ยรู้สึกว่ามันมันเป็นปัญหาของของผู้ดูแล ดูแลไม่ถูกจะดูแลยังไง อย่างเช่นเดินพลัดหลงเดินตอนกลางเอ่อตอนตอนค่ำนะคะเอ่อหลงผิดหวาดระแวงถามซ้ำๆ
ภาพรวมของงานวันนี้นะคะ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่น แล้วก็ได้ความรู้มากๆนะคะ เต็มไปด้วยมิตรภาพของสมาชิกชมรมที่มุ่งมาในวันอัลไซเมอร์นี้นะคะ ก็เราก็ได้รับทั้งความ รู้นะคะ ความตระหนักรู้ในเรื่องที่จะต้องไปดูแลเกี่ยวกับภาวะอัลไซเมอร์นะคะ เราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬานะคะ อาจารย์ฉันชายนะคะ ได้มาร่วมในวันงานนี้ด้วยมาเปิดงานให้เรา ข้อมูลที่น่าสนใจมากก็คือว่าทุกเจ็ดวินาทีค่ะ เรา จะพบผู้ป่วยอัลไซเมอร์ นั้นก็ได้รับความรู้ตรงนี้ จากนั้นก็เป็นการเสวนา หลากหลายของกิจกรรมต่างๆของชมรมสมองใสใจสบายนะคะ และรวมถึงการดูแลการให้กำลังใจผู้ที่ดูแลผู้ป่วยอัลไซเมอร์ด้วยค่ะนะคะ เพราะว่าจุดประสงค์ของการจัดวันอัลไซเมอร์นี้นอกจากความรู้ความตระหนักรู้ในเรื่องของโรคอัลไซเมอร์และเพื่อป้องกันนะคะ ก็คือว่าต้องการให้ทุกคนที่มาในงานเนี่ยมีความสุขกลับไปและทราบว่าทุกคนยังมีกำลังใจนะคะ จากศูนย์ภาวะสมองเสื่อมและชมรมสมองใสใจสบาย และโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ เพราะกิจกรรมต่างๆของชมรมก็มุ่งเน้นความสัมพันธ์ในครอบครัวความเข้าใจผู้ป่วยอัลไซเมอร์ด้วยค่ะ
ติดตาม ฮาวทู สมองใสใจสบาย ได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับผู้ที่สนใจสมัครสมาชิกชมรมสมองใสใจสบายได้ที่ ไลน์ at healthybrain ขีด mind หรือดูรายละเอียดในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน ทั้งทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะไม่พลาดการติดตาม และส่งต่อข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากสบายดี สี่สิบห้า พลัส ค่ะ